โอเคนะครับ
อ่า
ก็เข้าสู่เบรกที่ สี่ของ GANG 'MENT คุยยกค่ายนะครับ
ครับผม ใช่แล้ว
อ่ะ เรามาพูดถึง Facebook Comment กันหน่อยกับเรื่องแบบนี้สิ ฉันถึง I fine thank you love you นะครับ
อ่ามามีส่งอะไรกันมาบ้างครับพี่พอด
คุณเจเจมส์ครับอิอิบอกว่า <laughs> เจอคนที่ใช่แล้ว I fine thank you love you นะครับผมหรือว่าคุณสัญญายังรัก ได้บัตรฟรีหนัง I Fine Thank you Love You ดีใจมากแต่ไปดูไม่ได้เพราะแข่งทักษะ ผมนี่ I Fine Thank you Love You เลยครับ
อืมอ่านี่มีคนนี้ชื่อคุณชนเมธเทพฝุดฝุดฮะบอกผมนี่เดินซนเฉาชนเสาผมเลยไอควาย
อ๋อ
thank you
อ๋อ
คือโง่โง่เดินชนเสานะครับ
เป็นไอควายเป็นไอควาย
ก็ส่งมาได้
ส่งมาได้อีกนะมีมีเต็มเลยคนนี้บอกว่าคุณโซสุรัสวดีครับบอกว่านี้เจอรุ่นพี่หล่อๆลุกขึ้นให้นั่งบนรถเมล์หนูนี่แทบหัวใจวายเลยค่ะไม่ทันได้แขบคุณ
อืม
อืม
ไม่ทันได้ขอบคุณก็เลย I fine thank you love you
อืม
อื
อืม
นะ
ม
อ่ามีอีกไหมครับ
น่าสนใจน่าสนใจ
มีอีกไหมหรือเบรกหน้าเนาะ
อ่ามีเพียบ
เบรกหน้าดีกว่า
เดี๋ยวเราอ่านกันนะ
เลยเนี่ยเต็มเลย
เบรกหน้าดีกว่า
มีอีกเพียบเลยนะ
ส่งมา
เบรกหน้ามีเวลาอ่านเยอะ
อ้าว ครับ
ครับ
พูดเลย
ผมนะเอ่อคุยยกค่ายของเรานี่แขกเยอะนะ
แขกเยอะแขกเยอะ
เออนะเบรก
เรามีแขกอีกแล้วเบรกนี้
เรามีแขกอีกแล้วครับเพราะว่าพรุ่งนี้ครับได้ทีของเพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนตอนที่มีชื่อว่าสวยสยองนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็ตอนนี้นั่งอยู่ในรายการแล้วนะครับก็คือนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับนะฮะน้องมาร์ชจุฑาวุฒิครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ผู้กำกับของเรานะครับคุณหนึ่งคณินครับ
ครับ
อ่าแล้วก็นางเอกของเราก็คือน้องนัตตี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
เย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี้จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีทั้งสามท่านนะ
สวัสดีอีกรอบฮะ
ครับผมอ่ามาแล้วสวยสยอง
อ่ะ
สวยสยอง
สยอง
อืม
แนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าครับว่าสวยสยองเนี่ยเรื่องราวเป็นยังไงกันบ้าง
อืม
ก็สำหรับเรื่องนี้เนี่ยไอเดียมันมาจากคือเพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนมันก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนหรือพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนใช่ไหมครับส่วนอันเนี้ยไอเดียมันมาจาก
อ่าฮะ
โรงเรียนกวดวิชามันเป็นสถานที่ที่แบบเราจะเจอคนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จักอะไรเงี้ยฮะแล้วก็แบบมันก็เป็นธรรมดาของแบบวัยรุ่นใช่ไหมฮะที่แบบ
อ๋อ
ต้องมีการแบบไปเจอคนที่ชอบอะที่กวดวิชาแน่ๆอะไรเงี้ยก็เลยเอาตรงนั้นมาเป็นไอเดียของตอนนี้ครับ
ครับ อืม
คือเป็นประสบการณ์ตรงของหนึ่งเอง
หลายๆคนหลายๆคนด้วยพี่
แล้วทำไมมันถึงต้องสวยจนแบบสวยสยองอ่ะ
ก็จริงๆมันจะอ่านเนี่ยเป็นผู้ชายที่หน้าตาดีอะครับแล้วก็
อ่า
ซึ่งอันอันคือน้องมาร์ช
อันก็คือมาร์ช
อันคือมาร์ช
ครับผม ผมเองฮะ
ใช่
ก็หน้าตาดีสุดแล้วแหละแล้วแถวนี้
นั่นแหละมาร์ชก็เป็นเล่นเป็นอ่านในเรื่องนี้เป็นผู้ชายที่เป็นนักกีฬาหน้าตาดีแต่ว่า
ครับ
ก็มีข้อเสียตรงที่ว่าเรียนไม่เก่ง
อื
ก็เลยต้องกับกำลังจะตกภาษาอังกฤษแล้วก็เลยต้องไปกวดวิชาเพื่อไปซ่อมเพื่อ
ม
อืม
ครับ
ไม่หมายเพื่อไปแบบเพื่อบันสอบซ่อมที่ใกล้จะถึงแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะไปเจอฝันที่กวดวิชาแห่งนี้
อืม
อืม
นั่นก็คือนัตตี้
นัตตี้
อืม
อื
แล้วก็ทั้งคู่ก็เหมือนจะจะกิ๊กกัน
อืม
แต่พอแบบได้ไปติวหนังสือได้เข้าไปที่บ้านฝันแล้วทีเนี้ยเรื่องมันก็จะแบบ
มันมันสวยสยองยังไงอ่ะคือคือฝันสวยอยู่แล้วก็จะสยอง
เหตุการณ์ประหลาด
อยู่ดีสยองอย่างเงี้ยเหรอคือทั้งสวยทั้งสยองในคนเดียวกันอย่างเงี้ยเหรอ
ขึ้นมาอย่างนี้หรอ ยังไงอ่ะ เออคือยังไงอ่ะ
อืม
หรือบอกไม่ได้
บอกได้ไหมบอกไม่ได้
บอกไม่ได้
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 บอกไม่ได้ต้องติดตามเสาร์
ได้อ่ะ
ไม่แต่เมื่อกี้เห็นตัวอย่างแล้วที่บ้านมีเหมือนมีคนแก่ๆที่บ้านอ่ะ
นี้
อ่า
อืม
อ๋อ
คือถ้ามีอย่างนี้ในบ้านนี่อยู่ไม่ได้นะคือเปิดมาจออย่างนี้เนี่ยเฮ้ยยังอยู่จริงเหรอบ้านนี้อยู่ไม่ได้แล้วนะ
เออ
เดี๋ยว
เออ
เอา
เดี๋ยวต้องดูกันว่าคนนั้นเป็นใคร
สยอง
อ๋
นะ
ที่เขาได้ประกอบ
อ
ต้องติดตามคนนั้นเป็นใคร
ใช่
อ๋ออันนั้นอันอาจจะเป็นอันนี้สวยอันนั้นสยองไง
ใช่
ใช่
อ่
ใช่ไหม
หรือว่าอันนี้แต่สยองแล้วคนนั้น
า
อันนั้นสวย
สวยก็ได้
หรืออันนี้สวย
เออ
ใช่
เ
คนนี้สวย
ก็ไม่แน่
ออ
นี่สวยคนนี้เลยสยอง
หรือหรือทั้งผมทั้งสวยทั้งสยองเลยก็ได้
เออ
เอออ่าดัง
เออ
นี่ผมหน้าม้าก็คล้ายๆดาราคนหนึ่งอยู่
ครับ
อ่าอ่า
เออ
เฮ้ยเพิ่งอัปเดตข่าวไปเมื่อ
เอออ่าอ่ามา
ครับ
เอออ่าอ่าอ่าอย่างมาร์ชเนี่ยรับบทเป็นอั๋น
มาเรื่องนี้ต่ออ่าอ่า อืม
ครับ
บทบาทนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าขี้เล่นขี้เล่นแบบว่า เหมือนมีเสน่ห์อะไรอย่างงี้
อืม
ตัวจริงเป็นอย่างนั้นไหม
อ๋อ ก็คือคืออ่านเนี่ยในในเรื่องเนี่ยจะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างแบบว่าลุกหน่อยค่อนข้างลุกอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งมันมันลุกในเบอร์ที่แรงเหมือนกัน
อืม อ๋อแต่
ซึ่ง
อ๋อ
เราไม่ถึงเบอร์นั้น
ใช่ไม่ถึงเบอร์นั้นเพราะว่า
คืออะไรเจอปุ๊บจับเลย
เออเออไม่ถึงขั้นนั้นแต่
อ่ะยังยัง
มือมือ
เออพยายามหาแผนอะไรเงี้ย
อ่า
อ่า
เพื่อที่จะเข้าแบบปะล่องปะแล่มผู้หญิงอะไร
อ๋อ อ่
อ่าปลาแร
เงี้ย
าปลาล่องปลา
ม
ใช่
แรม
ปลาล้อม
ซึ่ง
เป็นคำ
ปลาแรม
ปลาล่อม
ศัพท์ที่
ซึ่งค่อน
ปลาแรม
ปลาแรมนี่เหมือนมีลิ้น
ข้างยากค่อนข้างยาก
ดูเหมือน
มาด้วยนะ
ดูแบบดูเหมือนมีรสชาติเนาะปลาแรมปลาแรมอืม
เออ อืม
อ่ะเกี่ยวกับรสชาติด้วยนะเอาสิ
จริงเหรอ
อ๋อ
ยังบอกผม
เออ
เออเออ
อ่าอ่าอ่า
โอ้ย เออเออเริ่มแพรมๆมาแล้วนะ
อืม
อ่าอ่า
อันนี้อ่านนะ
แล้วแล้วบทของฝันน่ะตรง
อืม
ค่ะ
กับตัวจริงนัตตี้หรือเปล่า
โอ้ยแตกต่างลิบลับมากค่ะ
แตกต่างยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
คืออย่างฝันเนี้ยค่ะก็จะเป็น character ที่แบบว่าเป็นผู้หญิงเรียบร้อยเรียนเก่งแล้วก็เป็นผู้หญิงที่โอ๊ยดีอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตัวจริงอะตัว
เนี่ย
เออเออตัวจริงล่ะตัว
จริงอะไร
ตอนนี้สงสัยอยู่ว่า
จริงล่ะ
คือตรงข้ามกับเรียบร้อย
ฝันเป็นอย่างนี้แล้วนัตตี้เป็นยังไง
คืออาจจะไม่เรียบร้อยขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียนโง่
ไออันนี้
ไม่ใช่
อันนี้
โอ้ยอันนั้นก็แรงไปอันนั้นก็แรง
อ๋อ
เขาบอกตรงข้ามไง
ไป
อันนี้ก็พอไปวัดไปวาได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแบบมันก็จะยากตรงที่บุคลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับอืม
เพราะต้องวางตัวนิ่ง
เพราะว่า ใช่มันเป็นผู้หญิงนิ่งๆพูดจาเพราะๆเสียงแบบเอ้ยเนิบๆอะไรอย่างเงี้ยอ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันยากเอะนิดนึง
อืม อืม อ๋อแอบแอบนิดนึง อ่า
อืม
พี่หนึ่งทำไมถึงเลือกน้องสองคนนี้มารับบทนี้เลย
ก็สำหรับ อ่านก่อนแล้วกันนะครับมาร์ชก็จริงๆมาร์ชเป็นผมว่าคงตรง character เนาะตัวนี้ก็
โอ้ย
คือก็เป็นคนแบบว่า
โอ้โห
ในบรรดาหลายๆคนนะ
ลุก
คือโดยลุคหรือว่าโดยโดยรวมทั้งหมดพี่
อ่า
โดย ทั้งหมดนะ
ไม่เขาฝีมือเขาเล่น
อ่าใช่ฝีมือ
หนังใหญ่มา
เล่นหนังมา
ด้วยไง
แล้วเออ
แล้ว
ทั้งหมดเลย
ไงเล่นหนังผีมาแล้ว
พี่ก๊อฟก็
เออ
เขาเนี่ย แล้วนัตตี้ล่ะมาไง
นัตตี้จริงๆบทฝันนี่มันค่อนข้างยากเหมือนกันนะเพราะต้องเล่นเป็นคนที่เรียบร้อยครับแต่ว่าเหมือนข้างในมันมีอะไรอยู่อะไรเงี้ยแล้วน้องนัตตี้เขาแบบ
อ่า อ่า
ผมว่าสายตาเขาอะไรเงี้ยตอนเล่นน่ะมันดูมีอะไรอยู่ข้างในอะไรเงี้ย
โอ้
อืม
โอ้เราเป็นคน
ข้างนอกเรียบร้อยแต่ข้างในเนี่ยเตรียมตัวจะแบบแดดละตัวตัวจริงอยู่ข้างใน
ไอ้เอาเพลงเพลงเพลงไอไฟขึ้นเพลงไอไฟขึ้น
มาไหมมีไหมมีไหม
เพลงไอไฟขึ้น ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้มีแน่นอนนะครับ
อ่ะเดี๋ยว
เออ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 
ผม แล้วในการกำกับล่ะพี่พอแบบได้ร่วมงานกันจริงๆเป็นยังไงกันบ้าง
ก็ทั้งคู่ก็เป็นนักแสดงที่เก่งทั้งคู่ครับคือสำหรับมาเนี่ยคือรู้เลยว่าแบบเป็นคนที่แบบเจออะไรมาเยอะครับ
โอ้ย
เล่นได้หมดเลยเงี้ย
เจออะไรมาเยอะ
เจออะไรเจออะไร
เจออะไรมาเยอะ
มีคำ
คืออะไร
เจออะไร
ชม
เจออะไรคืออะไร
<laughs> มันก็เล่นหนังทั้งหนังประสบการณ์มี
ไม่ประสบการณ์เออ
อ๋อ
ประสบการณ์เยอะอะไรอย่างงี้หลายๆแนวอะไรเงี้ยเขาก็มีแท็กมีแบบเทคนิคอะไรของเขาอะไรเงี้ยที่เอามาใช้อะไรเงี้ยพี่กำกับ
อืม ครับ อืมครับผม
อืม
ส่วนนัตตี้ก็เป็นเด็กที่แบบตั้งใจอะไรเงี้ยครับ
แล้วแล้วแล้วนักแสดงอีกท่านหนึ่งที่เราเห็นที่รับบทเป็นเหมือนคนที่ในบ้านผู้หญิงที่น่ากลัวคนนั้นนะโอ้โหนั่นรุ่นใหญ่เลย
อ๋อ รุ่นใหญ่เลยครับ
อือฮึ
อืมเป็นไงบ้างครับ
ก็
ขอให้ใครแนะนำด้วยนะ
ป้าสี่ครับในเรื่องเล่นเป็นคนดูแลบ้านอยู่กับอยู่กับ
อืมป้าศรี ครับ
อืม
ฝันครับอืม
อืม
ก็ คือแสดงโดยคุณวาสนาชลากรก็เป็นดารารุ่นเก่าเลย
ใช่คนนี้ดาราเก่าอืม
อืมอืม
สุดยอดมาก
ครับ
อืม
ก็เป็นอีกตัวละครตัวหนึ่งที่แบบ น่าดูอะครับเวลาเห็นคนคนนี้ออกมาอะไรเงี้ย
อ
อืม
ในเรื่องอืม
ื
มีผลต่อเรื่องมีผลต่อเรื่องนะ
ม อืม
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ดูกันละ
ครับ
นะว่าใครจะสวยใครจะสยองนะฮะ
อืม อืม
อืม
ใช่ค่ะ
เออนะอ้าวนอกเหนือจากนั้นนะครับเอ่อความหลอนของสวยสยองเอาแบบช็อตไหนที่อยากจะใบ้ให้คนดูรอดูกันก่อนว่าส่วนไหนมันจะมันจะสยองที่สุดมีไหมฮะ
อืม จริงๆเอ่อสำหรับผมแล้วสวยสยองเนี่ยมัน มันแบ่งเป็นสามอย่างที่มันทำให้หนังเรื่องนี้หลอนนะครับน่ากลัวคืออย่างแรกก็คือความเป็นผีในเรื่องอะไรเงี้ยครับ
อ่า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 
อืม
อย่างแรก
อืม
แล้วก็อย่างที่สองมันก็คือตัวคนที่มันก็มีความน่ากลัวเหมือนกัน
อืม
อืม
อะไรอย่างงี้ส่วนอันที่สามก็คือเอ่อบรรยากาศของบ้านของสถานที่อะไรเงี้ยคือบ้านที่เราไปถ่ายมันเป็นบ้านเก่าจริงที่แบบอยู่กันตั้งแต่แบบสมัยคุณทวดอะไรอย่างเงี้ยเลยฮะ
อืม ครับ อ
รอรอรอื
ม
ผมว่าสามอย่างเนี้ยมันรวมกันแล้วมันทำให้หนังมัน
ครับ อืม
ดูน่ากลัวขึ้นไป
อืมสามส่วนเนอะสามส่วน
ได้ข่าวว่ามาร์ทเจอเหรอ
จริงเหรอ
มาร์ทเจอเหรอ
อืม
มาร์ทเจอประสบการณ์ผีผี
เฮ้ยใคร
ในกองอย่างนี้ปะ
เจอป่ะเจอป่ะ
ในกองเนี่ยเหรอ
ใครโยนมาเนี่ยเออ่
อา
เออ
ไม่มีไม่มี
เอาไม่มีไม่เจอ
ไม่มีแต่แบบส่วนใหญ่จะตกใจพวกมันจะมีการแต่งเอฟเฟกต์ตกใจกันเองมากกว่าอะไรอย่างงี้
อ๋
อ๋อ
ใช่
อ
แสดงว่าเป็นคนขี้กลัว
อือหือก็กลัวฮะแล้วก็ยิ่ง location นี่คือแบบเป็นบ้านของ
อืม บ้านเก่าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่บ้านเก่าบ้านแบบริมคลองแถวลำลูกกาซึ่งแบบน่ากลัวมาก
อืม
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 ใช่บ้านอังสุมารินนะพูดได้ไหมไม่ใช่
บ้านอังสุมารินเหรอ
เออเหรอ
เอ้ย
บ้านอังสุมารินนะบ้าน
เหรอ
หรอ
อังสุมารินที่อยู่ในหนัง
จริงเหรอ อ๋อเหรออังสุมารินเรื่อง
อังสุมารินในคู่กรรมอะ
อ๋อเหรอ
บ้านจริงๆของเขาอย่างนี้เหรอครับ
ไม่ไม่ครับ
ไม่หนังที่ที่ไปถ่ายใช่ไหม
ใช่ที่ไปถ่าย
อ๋อหลังเดียวกันกับที่ถ่ายคู่กรรม
หลังเดียวกันใช่
แล้วมีใคร
ผมไม่ควรพูดประโยคนี้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรได้ได้ได้ก็เผื่อ
ได้
ไม่เป็นไร
จะดูได้
ใช่ไหม
รายการสด
ได้ได้
เออเผื่อคน
รายการสด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นึกออก
โอเค
ได้
เผื่อคน
โอเคโอ
ได้อยู่
นึกออก
เคโอเค
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้ได้
อืม
แล้วทั้งสองคนนอกเหนือจากนั้นมีไหมฮะถ้าที่ไม่ใช่ม้ามีใครเจอจริงๆไหมบรรยากาศมันแบบ
อ๋ออ๋อมีมีหนูมีค่ะแต่
เหรอเหรอเล่าให้ฟัง
ฮะเจอ
ว่า
หน่อยสิ
เลยเหรอ
เป็นวันที่สองของการถ่ายค่ะ ก็เหมือนกับว่า คือเวลาเลิกกองปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแยกย้ายกันใช่ไหมคะแล้วก็ต่างคนต่างขึ้นรถตู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็จะมีพี่คนนึงอ่ะชื่อพี่อ้อมอะไรอย่าง
อืม
อืม
งี้
อ่ะ
เราเราก็เห็นพี่อ้อมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันเป็นแบบข้างหน้ารถตู้ก็มีที่นั่งคนขับแล้วก็ที่นั่งเลยค่ะพี่อ้อมก็เดินขึ้นมาแล้วก็นั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็หลับไปแล้วพอตื่นขึ้นมาก็แบบมันไม่มีคนนั่งก็เลยหันไปถาม พี่ว่าเออแบบอ้าวพี่อ้อมหายไปไหนคะอ้าวเนี่ย
อ่า
พี่อ้อมไปขึ้นรถอีกคันตั้งแต่แบบ แรกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็อ้าวเนี่ยก็หนูเห็นพี่อ้อมนั่งอยู่ข้างหน้าเขาบอกว่าข้างหน้าไหนมันไม่มีคนนั่งข้างหน้าตั้งแต่แรกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ไม่เห็นเล่าให้ฟังเลย
เอ้าหนูลืม
เจอผีแต่ลืมเล่าอ่ะ
เอาก็ต้องเตือนกันบ้างดิเออ
เออ
ไม่ยอมหนูหนูลืม
เอ้ยหรือว่าที่มาร์ทเห็นมีคนมานั่งข้างหน้านี่ก็
อืม
คนไหนอ่ะ
พี่อ้อมพี่อ้อม
คือ
เฮ้ย
สรุปอ้อมที่เดินเดินแถวนี้ตายไปแล้วใช่ไหม
พี่อ้อม
ใช่ไหมที่เดินเดินที่เห็น
เอาเอาเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
คือบางวันพี่อ้อมตอนเช้าจะน่ากลัวนะครับเพราะว่าแบบผมไม่ค่อยสระหัวฟูๆมา
อ่า
อ๋อ
อะไรเงี้ยใช่
ไม่ใช่ผีนั่นคนแต่ว่า
คนคนแต่
ใช่คน
สภาพไม่ได้
ใช่
อ๋อ
อืม
อืม
อ๋อเจอผีบนรถตู้เฮ้ยแสดงว่ารถตู้คันนั้นไม่รู้ว่า
ใช่ค่ะ
จี ที เอส เอามาใช้อีกหรือเปล่านะ
อ่า
อืม
เออเออเออ
อืมแต่
อ่าเขานี่เขาบอกมีข่าวเมาส์นางเอกเลยว่าสวยสยองสมชื่อตอนจริงๆทำไม
ใช่
เออทำไมอะคะ
ถึงได้ฉายาแบบนี้มา
อืม
ทำไมอะ
เพราะอะไรเพราะในกองไปทำอะไร
ทำไมหรอ
ในกองอะ
วีรกรรมอะไรไว้
ไม่นี่
ไม่นี่ไม่นี่
เขาบอกเขามีคลิป
ไม่
เออมีคลิปมีคลิปไหนขอ
ด้วยนะ มีคลิปมาแฉ
อ๋อมีคลิป
ดูคลิปหน่อย
กัน
เหรอ
จริงเห
ซิว่าทำไมถึงสวย
ด้วยอ่ะ
รอ
สยอง
เออ
โอ้ตายละตายละ
<laughs>
เอาไปออนเลยนะ
อ๋อนี่เองที่บอกว่า character กับตัว
โอ้ยไม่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 
คือ
จริงต่างกันเรารู้แล้ว
คือไอ้คำว่าสยองเนี่ยสยองอย่างนี้นะ
โอ้
ดู
คุณ
โอ้
ท่าล่าง
พระ
โหเต็มที่อ่ะเต็มที่นี่ถ่ายนี่กองถ่ายหนังผีจริงเหรอ
ท่าบนแล้ว
นึกว่าไปถ่ายไอไฟเขาเต้นกัน
ดึกๆเริ่มง่วงแล้วต้องมีอะไรมาแบบทำให้ตื่นครับ
อ๋อ
อ๋อคือเป็น entertainer ในกอง
อ๋อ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 
อืมใช่ค่ะ
ถ้าถ้าจะตรงโชว์ step ตรงนี้สักนิดหนึ่งได้ไหมครับเรามี
โอ้ย
โชว์
เพลงประกอบ
อ่าหน่อยอ่า
step ไอไฟ
ให้ด้วย
หน่อยเพลงเพลง
โอ้ย
ซะหน่อยโชว์ step ไอไฟ
มาเพลงไอไฟมาหน่อย
อ่ะขอ
ไม่มีเห
ซะหน่อย
เพลงไอไฟมาหน่อยเพลงมา
รอคะ
เพลงไอไฟนิดนึง
เมื่อกี้นัก
เอาหน่อยเร็วหน่อยเร็ว
นักแสดงไอไฟมาอิดออยออดนี่
อ่ะ
ใช่
อ่ะเออนี่
ลุกเลย
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ลุกเลย
อ่าหน่อยหน่อยนัตตี้
เอาไปเลย
อ่ะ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 
อ่า
โอ้ยเดี๋ยวนะ
ขอขอขอท่าแบบในในในคลิปเมื่อกี้ได้ไหมฮะ
โอ้ยอันนี้คืออะไร
แต่เป๋าแต่เป๋า
เออ
ในเป๋าในเป๋าในเป๋า
ไว้ก่อน อ่า
มันเต้นยังไงอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่า เต้นไงเต้นไง
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่า
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่
เออดีดี
ะ
โอ้ย
อ่า
ไอ
พอแล้ว
อ่ะโอเค
โอเค
ภาพ
นัตตี้นะ
โอเคโอเคโอ
ลบภาพลักษณ์
สุดยอดสุดนัตตี้ผู้
เคโอเค
ค่ะ
รับบทเป็นสาวเรียบร้อย
ใช่ครับ
คือมาคือมาร์ทไม่สามารถสู้ได้เลย
นะครับ
มาร์ทสู้ไหม
เอ้ยคือคือในกองเนี่ยจะบอกว่านัตตี้เนี่ยเป็นเป็นเด็กที่แบบมีพลังเหลือเกินอะไรเงี้ยแบบ
เออ
คือแบบบางครั้งต้องการจะพักอะไรเงี้ยคนในกอง คือบางครั้งมันก็แบบมันดึกมันถ่ายถึงเช้าแล้วก็แบบเป็นเวลาพักของทุกคนอะไรเงี้ย
เออเออ อืม
ครับ
แล้วก็แบบไปปลุกทุกคนให้ตื่นมา ด้วยเสียง
ตื่นมาดูตัวเอง
มีพลัง
ด้วยเสียงด้วยการเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ก็ถือว่าเป็นเด็กที่มีพลังมากครับ
อืม
เขาคือคำชมนะคะ
ก็
ใช่คำชม
ขอบคุณค่ะ
ก็ติดตามกันได้นะ
อยากไปดูเลยอะว่าในเรื่องมันเล่นยังไงมันต้องข่มตัวเองขนาดไหน
เนอะ นั่นดิ ต้องข่มมากเพราะรู้สึกว่า character ฝันไม่ใช่แบบนี้แน่นอนนะใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
โอ้ยคนละยิบลับเลยค่ะ
เอารีบรับเลยนะ
เออ
ยิบลับเลยค่ะ
โอเคโอเคโอเค
อ่ะไปดูกันได้อะไรความสวยอะไรความสยองมันจะมาเข้ากันหรือ
อ่ะ ครับ
ครับ
ว่าอะไรยังไงกันบ้าง
อ่ะฝากฝากอ่ะมาร์ชก่อนฝากหน่อย
ครับก็พรุ่งนี้แล้วนะครับสี่ทุ่มก็สวยสยองนะฮะรับรองว่าเออจะได้สยองทุกๆตอนทุกๆ นาทีของเรื่องแน่นอนนี่
ครับ
ใช่ฮะ
โอเคเอานัตตี้ครับ
ค่ะ ก็สี่ทุ่มนะคะ ทางช่อง จี ที เอช On Air แล้วก็ GMM Channel ค่ะ ก็อย่าพลาดนะคะ เรามาดูความสยองกันเถอะค่ะ
อืม
<laughs>
เดี๋ยวถ้าถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าให้ใส่ character ของฝันล่ะพูด
เออเออเออฝากแบบฝัน
อ๋อแต่แบบ เดี๋ยวนะคะ เฮ้ย <laughs>
หนึ่งสองสามปึ๊บ
ค่ะ ก็เดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับสวยสยองค่ะสี่ทุ่มนะคะ ทาง จี ที เอช On Air แล้วก็ GMM Channel ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ ประมาณนี้
อ่ะพี่หนึ่งพี่หนึ่งพูดอะไรหน่อย
ก็ก็ฝากแพ็คคู่ไปเลยแล้วกันนะครับว่าพรุ่งนี้วันเสาร์นี้ตอน
ครับ
ครับ
กลางวันก็ไปดูหนัง romantic comedy I Fine Thank You Love You
อืม
ครับ
นี่
นี่
ว้
นี่
แล้ว
าว
สี่ทุ่มก็มานั่งหน้าจอ
อ่า
อ่า
ดูหนังโรแมนติกสยองขวัญครับ
อ่าเป็นของ
อ่าโรแมนติกสยองขวัญนะจ๊
เพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหล
ขวัญอ่า
ะ
อน
อ่า
สองทุ่ม
เออ
สวยสยอง
มีแมนยูลิเวอร์พูลด้วยนะครับพรุ่งนี้
อ้าว
ไม่ได้เกี่ยวเลย
แถมหมอแถม ครับ
นี่เด็กผีนะเนี่ย
เออ
เฮ้ยพรุ่งพรุ่งนี้ไหมเหรอ
วันอาทิตย์
แต่ว่าอาทิตย์
อ้าวเหรอดูวันผิด
อ้าว
อ้าว
โอ้
อ้าวอ้าว
แหม
สองวันผิด
อ้าวอ้าวอ้าว
เออ
แหมอ่ะยัง
อ่ะยังไงก็ติดตาม
ครับ
ไงเฝ้าหน้าจอกัน
กันได้นะครับ
นะครับเอาวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณค่
ับ
มากครับขอบคุณมากครับอ้าวก็หัวข้อ
ะ
Facebook นะครับเรื่องแบบนี้สิฉันถึง I fine thank you love you นะส่งมานะ
ส่งมาเดี๋ยวอ่านให้ฟัง
ใช่
โอเค
ในเบรกหน้า
เบรกหน้ามาอ่านกัน
อ้าวพักสักครู่ครับ
นะครับผม
Dig it.